อ่าสวัสดีครับช่อง Srisukclassic Channel ที่มีแต่รถสวยๆครับอ่าวันนี้เรามาเจอรถ ขนฟางครับขนฟาง คันนี้เป็นรถ Isuzu ครับ Isuzu อ่านะครับเป็นรถ Isuzu สีเขียวโครเมียมนะครับแต่งมาแล้วสวยงามมากครับ อันนี้อ่า ตอนนี้แดดแรงๆนี่สีสวยแล้วครับ อ่าโครเมียมเงาวาบนะครับอ่า นะครับ สีเขียวอ่าเห็นไหมครับสีเขียวโครเมียมสวยเลย นะครับอ่า สวยมากๆอ่า นะครับพี่เขาแต่งใส่กันชนกันชนหน้ามาใส่ตรงคิ้วโครมุงโครเมียมมาครบหมดแล้วครับอ่ากระจกกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ อ่านะครับ ล้อเลอะอ่า คิ้วตรงขอบประตูอ่านะครับอ่าเราคอยถอยมาดูรวมๆกันโอ้โหสวยครับสวยคันนี้ นะครับนานๆเราจะเห็นอีซู ที่ว่าแต่งได้สวยๆอย่างนี้สักทีนะครับอ่าคันนี้มาเต็มเลยครับคันนี้ อ่านะครับ โอ้สวยมากนะครับ อ่าดูรวมๆเลยโอ้สวยครับสวย อ่า นะครับ อ่า โอ้โหขนฟางมา เต็มพิกัดครับคันนี้เต็มพิกัดเลย นะครับ ใส่มาแบบเต็มเลยเต็ม steam เลยครับคันนี้ อ่า นะครับ โอ้หล่อมาก อ่านะครับ อ่า อันนี้ชุดล้อหลัง ชุดล้อหลังก็ จะเป็นดุมดุมตันแบบนี้ครับดุมตัน นะครับอ่า ชุดท่อไอเสียนะครับ ชุดโครเมียมที่ด้านข้างของตัวกระบะนะครับอ่าพออยู่กับแสงแดดก็สวยงามเลยครับ นะครับอ่าชุด คิ้วบังโคลนล้อหน้าบังโคลนหน้าอ่าชุดบันได ชุดกันชนหน้าฮ่า สวยมากครับ ตัดกับไฟหน้าไฟหน้าที่เป็นสีขาวนะครับคันนี้เป็นไฟหน้าสีขาว อ่า สวยครับ อ่า ครับคันนี้เป็นรถเพชรบุรีด้วยนะครับ อ่า โอ้โห รอเลยครับรอเลยนะครับอ่านี่ครับพี่เขามัดเชือกอยู่ อ่ามัดเชือกด้วยความโหชำนาญมากครับเนี่ยสุดยอดนี่ครับเนี่ยมืออาชีพจริงๆนะครับอ่า มืออาชีพเลยครับ มืออาชีพมากๆ เหมือนจะใส่เป็นเสื้อทีมเลยครับรถสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวด้วย <laughs> แหมเข้ากันเลยนะครับหล่อเลย นะครับ โอ้โห สุดครับสุด อ่า โอ้โห งดงามจริงๆนะครับ อ่าพี่ก็จะไปแล้วครับ เอาฟางไปลงระนองครับคันนี้ อ่า อ่าสวยๆเลยครับวันนี้อีซูอ่าไปแล้วครับโชคดีครับพี่อ่า ครับ อ่าครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ